ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ป่าเนาะมาเก็บ
ยัง
มาเก็บดูกจ้า
มาเก็บดูกปลาเผาเนาะ
เบอร์
เพิ่นกะ
เบอร์เพิ่นกับเฮ็ดพิธีเนาะ
อืม
นี่เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง ป่าสาบ้านอาหง
ขัง
โอ้นางทาเพิ่นเนาะทุกคนนี่ตอนนี้เราก็นางทา
นั่งทายาคูมาเนาะเฮามาก่อน มาก่อนเวลา
ตอน เฮาออกมาอยู่นอกสิดิงเข้าไปใน
วังเวงโพด
<laughs> ที่ทางเขา ว่า
กูเห็นแล้วกู
<laughs>
พูน
ทางไหน
เห็นเห็นอะไรเห็นแบบนั้นนะ
เด้ อันนี้สาวหมิวเด้อ สาวหมิว
น้องมิว นี่สาวเตยเด้อ
สาวตู้เด้อ
สาวเตยคนงาม
ใจสาวตู้เด้อ
สตู
เออเยอะ แบบแต่ละคนแบบใส่หมวกมาห้างทัก
โยหอนแดด
คนก็สิแปลกใจเดะจีคือบ่มีสามี
เออ มาแบบงงๆว่ะ
สาวมิวมาแต่ใจสาวมิว
แต่พรคนพิเศษได้บ่
แต่ง
สาวพรนี่สาวพรนะบ่แม่นสาวพรอันนั้นเด้อ
มันเป็นสาวพรนั่นได้ติ
คนละพรเด้อ
สาวพรเด้อ
อ่าสาวพรกับสาวเตยเด้อนี่เด้อ
กุ๊บใช่
เอ้ากู
ปลาอยู่นอก
กุบเสียกุบเสีย กุบเสีย ย่างย่างตับอีนะฮะย่างเข้ามาแล้วย่างกลับออกไปอีกแล้วก็ย่างเข้ามาอีก กุบไผ
สี่สองแปดสี่หกแปด สี่สี่ศูนย์อ่าน มันง่ายแท้
เข้าไปไหมตู้ เข้าได้ไหม
เก็บแหละ
เออ
เมียมึงเก็บแหละ
เข้าไปเก็บไหม
เก็บไหม
ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บดูก
ไม่ค่อยได้ชะได้
เก็บดูกประทัดเด้อ
มันก็คุดคุม ไม่เก็บของเพิ่มอยู่
เอามือเฮ็ดบุญเนาะมือสูตรเพิ่นกินข้าวกินน้ำเฮ็ดบุญให้เพิ่น
ตามเพลงนี่
ตอนนั้นเพลงมันทีมยัง
นาย นาย
นี่ขาวๆนี่
แม่
เก็บเด้อคุณนายเด้อ
คุณนาย
เก็บคุณนายเก็บ
ไม่อยากไข่อ่ะ
มันละก็
ไปที่เอามัน
ยังทั้งลุ่ม
จริงไปละ
นี่ลงไปในที่คุดอีกอยู่เนาะ
อืม
ไปดิ
ไก่เดียวว่า เก็บกันศูนย์ไก่
ไก่
อย่าลืมศูนย์ศูนย์นั่นด้วย
ใจแน่คุณนาย
มาออกไม้ศีรษะเบิ่ง
คุณนายคุณนายเก็บคุณนาย
คุณนายแท้มันเอาบ่ได้คุณนาย
ทั้งเบิดคุณนายเก็บเลย
จักใช้ยังกันนี่นะ
แม่นละ
มุนมุนเก็บ
แม่น
แม่น
ตัวนี้แหละ
แม่นละ
เข้า
เบิดคักหลาย
เอาไปคักแล้วเนาะ คุณนายเตยคุณนายเตยกับคุณนายหมิว ระวังดำเด้อหลังโชว์หลัง
บ่ยานดำคุณนายบ่ยานดำ
คุณนายระวังดำเด้อ
ไปทางคุณนาย
จางท่ามันคือสวรรค์
นี่จะมีน้ำหอมมีอันนั้น
เพิ่นเพิ่นเอาใส่ในสาย
ใส่หม้อบ่
เออเพิ่นใส่หม้อเนาะเอาเงินใส่หม้อนะ
จ้างเพิ่นไปสวรรค์เพิ่นสิไปสวรรค์แล้วจ้างทางเพิ่นขึ้นเนาะ
แม่มันจังบ่ยากเนาะไปสบายมีเงินผ่านทาง
ตั๋วอย่าซื้อตั๋ว
คือตั๋วเครื่องบิน
กว้างกว้างนะ
ขุดอีกข้างลุ่มเนาะ เออแดดบดเราใครแน่ไปนี่ที่นี่แดดแห้งเบิด นี่เก็บเก็บได้ได้แล้ว ตอนนี้เพิ่นกำลังล้างกระดูกนะทุกคน
เจ้าจะก้อน
ยังสูง
บ่อยแล้วได้ทีนี้ มันจะเบิดก้อน
มืดมืด
บ่เบิดบ่เบิดบ่เบิดความเนาะ
วันนี้เพิ่นก็สิเอาน้ำหอมมาล้างเนาะทุกคนล้างน้ำหอมลูกหลานเพิ่นล้างน้ำหอม
รู้สึกจังแม่นเด้อ
เอ้ยเพิ่งกินข้าวแจกแล้วเพิ่งก็ไปละ
บอกแก้พร้อมแล้วเลย
บอกจังได้นอน
ได้ได้ได้ลุงชันเด้
แล้วก็ไปไว้โลด
พ่ออีพ่อ
สี่สี่ได้กินมันโลดแม่ฮะ
อ้าวกินแม่บ่
กินแม่เลย
เอาวัดใด
ก็เล็กออกสี่ตัวใดกระป้อง
เพิ่นกำลังชำระล้างเนาะ
นี่พี่ก่อน
เอาน้ำหอม
ใส่หม้อก่อนใส่เพิ่นน่ะ
ใส่หม้อมันทั้งล้างทั้งออกให้เหนียวใกล้ๆเลย
ให้ลูกหลานให้ได้ฮดคู่คนเด้อ
นั่งของคุณละบาด
เขามาเอาไปใช้มันก็เอาบ่ได้ดอกใช้บ่ได้ดอกเงินกันที่แล้ว
จุงไงยัง ทำบ่จิกเลยบ่ได้
เงินให้
จิกกี่ก้อน
จี้ก้อนใช้หม้อเขาใช้ไปใช้บ่ได้ดอก
มีอยู่หลัง
จี้
เขาเอ้ย
มา
ลงนี่
คนมันเจาะเลย
เอามาซิดก่อน
ก่อนก่อน
ซิดแล้วจะเป๊ะเงินใช่ซิดกันซิด
เอาผม น้ำจะก่อนหอมจะก่อนจะใช้เงินใช้คำจ้างรถจ้างล่าง
ฉีดน้ำหอม
เด้อบ่กินคนแจกข้าวสารได้
นี่อันนี้มันได้นะมัดปากโม่ได้
ย่างกินสวรรค์ชั้นฟ้าได้เอาของบุญแล้วก็
ทำบุญที่บ่ยังต้องไป
ค่อยๆแน่
ว่าให้จีเขาว่า
ไปจ้างรถจ้างล่าง
อ๋อจิกเป็นประเพณี
จ้างเงินจ้างเงิน
จิกน้อยหนึ่งจิกขาดรถน้อยหนึ่ง
สวรรค์เนาะ
โอ้ไปนั่นแล้ว อืม
อย่าเอาจะด้วย
เพิ่นซื้อบ่ได้ได้จิกหลายหลายเอาไปเอาไปใช่
ยังไม่เกิน
ถือรอดได้แผนกถือรอดได้
ถือรอดเอาไว้ให้หยังเนาะยังมีซากกับอันนี้บ่บ่ไหม้เนาะซากคือไฟบ่ไหม้เฉยเนาะโอ้
จากจากเล็กบ่แม่นจากไม้
ซากไหม้เลยแต่ว่าบ่ไหม้
ไก่กูจะตดจะกูได้
เว้ยพันได้บวชบวชแล้วก็บ่แน่
เป็นยัง
ยังยังยับนี้อันเอาหม้อกระดูกลงไป
เพิ่นสูตรลองนี่เอาลงไปแล้วเราเพิ่นทำพิธีได้ละบ่ลืมเบิ่งเขามา
เนี่ยคือ
อะไรมีแต่เพิ่นบุญมาแล้วบาท
อืม
เอาลงแล้วก็เพิ่นมาเฮ็ดพิธีคุณครูมาทำพิธี
อืม
เฮ็ดพิธีทำพิธีอีหยัง
ดูกันแล้ว
เพิ่นเฮ็ดพิธีหยังเกาะ
ส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์
หาง่ายจังว่าใช่หมูได้
ฮ้อนแดดแห้ง
เพิ่นญาติเอาบ่ยังได้แล้วเนาะเสร็จพิธีแล้ววันนี้เราก็สิเมื่อไปยังขึ้นไปยังมียังคุณนายเดี๋ยวนี้ฉันรอฉันเลยอยู่
คุณนายคุณนาย
นี่ก็คุณนายนี่ก็ได้
นี่หลังจากออกมาแต่ป่าช้าแล้วเพิ่นกะสิซิดน้ำ น้ำหงน้ำหอมเนาะนี่ใส่น้ำหอม นี่เต้ยซิดให้ฉันแน่
น้องสิซิดให้
มาซิดให้แน่ อย่าเอาตึกเอ้ยทางหลังทางหลัง
อ่ะให้อยู่นี่ไม่แห้งเด้อใช่โหใช่โห
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตู้ตู้ใส่โหใส่โห เออเดี๋ยวตู้ สดชื่นสดชื่น เอาเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นก็สิล้าง
อ่ะใช่แล้วบ่ใช่แหละ
ใช่แล้วใช่แล้วน้ำหอม
เออแม่เดี๋ยวเพิ่นไปนะก่อนไปบนต้นบังไปไป
คนกะหลายเติบเนาะทุกคนคนมาอ่านจากลูกหลานเพิ่นกะหลายเติบเนาะ คุณนายทั้งหลาย อ๋อเรียนแถวเลยคุณนาย
เมื่อแล้วบัดนี้พาเพิ่นมาส่งเรากำลังตื่นทาง
อหย่างพาเพิ่นมาส่ง
พาเพิ่นรถพาไปส่งเรา บ่แม่นเอาพาไปส่งได้รถ
ไปย่างคุณนายย่าง เออว่าแล้วกันเนาะ ทีมงานหมวกขาวได้นี่นะ เต้ยเต้ยทีมงานหมวกขาวได้นี่ ตัวเองก็หมวกขาว
เอ๊ะหมวกคู่เด็กหมวกคู่
เออ หมวกคู่
ได้หมวกคู่
คุณนายคุณนายคุณนาย หลังจากที่มาจากป่าแล้วเพิ่นก็
เนี่ยคุณลา
คือพิธีเราต้องกินข้าว
เห็นอยู่ โอ้แข่งว่ามาเป็นยัง เป็นยังบ่เออ
คมพระเขาแล้ว แล้วก็ทองถึง
โอ้ย